อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะจะมาลองถอนเงินในส่วนของ Mysterybird นะฮะ อ่ะซึ่งคราวก่อนเนี่ยลงไป ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ มันจะได้วันละ ศูนย์จุดแปด นะของผมนะครับนะได้ตัวนี้มานะฮะ อ่ะลองกด Harvest ดูนะฮะปึ๊บ next time นะฮะ เออให้ต่างกัน สาม นาทีฮะ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้มี หนึ่งจุดหก U S D T นะที่จะถอนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะลองกดถอนดูนะ กด withdraw ไปเลยนะฮะ How have order what check ให้เช็ค order นะฮะ อ่า นี่นะฮะ อ่ะเราก็จ่ายค่าแก๊สไปนะครับ ก็รอสักครู่นะฮะ ส่วนใครที่ต้องเอ่อส่วนใครที่จะต้องการเล่นนะฮะ ก็ยอมรับความเสี่ยงดีๆนะครับนะ เพราะว่า มันก็เป็นเกม เอ็น เอฟ ที ที่อ่าระบบเป็น Ponzi model นะหรือเป็นแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะฮะ เอมายังว่า อ่า ยู เอส ดี ที นะครับ มาแล้วนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมถอนเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับก็ยังจ่ายจริงอยู่นะ ก็จะได้วันละประมาณ ศูนย์จุดแปด นะ ดอลลาร์นะของผมนะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว เกมนี้นะฮะ อืม ตัวนี้ก็มีเวลาบอกด้วยนะครับว่าหมด ว่าหมดอายุตอนไหนนะฮะ สำหรับตอนนี้ก็แค่มาอัปเดตการถอนนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ